หลังจากนั้นดูร่องฟันเฟืองมันให้ดีข้างหลังเนี่ย ใส่แป้นลงไป ให้มันลงพอได้ทับจากสองตัวนี้ก่อน ว่ามันลงร่องไหมแล้วก็มาเอาฝั่งนี้เข้า แค่นี้ลงแล้ว สังเกตให้ดีนะพยายามจะเอาเอาตัวนี้ขึ้นมันจะเป็นร่องจาก จากยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่ แล้วถ้าตัวนี้มันกระดกมันจะใส่จักรไม่ได้ อันไหนใส่ถอดมาทีหลังใส่ก่อน ตัวนี้ถอดมาทีหลังใช่ไหม ใส่ลงไปก่อนมันจะอยู่ตำแหน่งนี้ หลังจากนั้นไอ้ขาเกือบรองเท้าบูทเนี่ยควิกเส้นเนี่ย ใส่เข้าไป พยายามจำให้เป็นรูปภาพ มันจะจำได้ง่าย สองฝั่งนี้จะมีรูเล็กกับรูใหญ่ รูเล็กมันจะมีขีดกลางลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือแบบขยาย รูมันจะมีสองรูในขาจักรมันนะรูหนึ่งเป็นรูธรรมดาอีกรูหนึ่งเป็นรูขีด เพื่อจะ ล็อกตัวนี้มันก็เลยทำรูไว้ขีดได้ มันยืดหยุ่นได้ตัวนี้มันมีสองอันนะ ลักษณะของขามันนะ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับศูนย์ฝึกอบรมช่างซ่อมนาฬิกานะครับ Modify Watch Training Center นะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะพามาชมภาพบรรยากาศนะครับของคุณต้อนะครับนักเรียนคนล่าสุดของ Modify Watch ที่มาเรียนซ่อมนาฬิกาในคอร์สพื้นฐานนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับสำหรับคุณต้อนั้นนะครับมีอาชีพเป็นเปิดธุรกิจเกี่ยวกับขายต้นไม้ชนิดใบนะครับเพาะพันธุ์ต้นไม้ขายนะครับที่นครปฐมนะครับจากการที่ได้สอบถามนะครับแล้วก็พี่ต้อจะมี skill ที่สามารถพูดได้หลายภาษานะครับตั้งแต่ภาษาฝรั่งเศสอิตาลีแล้วก็หลายภาษาในโซนยุโรปนะครับเนื่องจากหน้าที่การงานในอดีตนะครับเคสนี้เป็นเคสที่ผมได้ไปสอนด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแล้วก็ใช้เวลาเรียนประมาณ สี่ วันนะครับถึงจะจบคอร์สนะครับแล้วก็ต้องมาเรียนเก็บเพื่อจะให้การเรียนซ่อมนาฬิกานั้นเข้าใจแล้วก็สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับเพราะว่าจะช้ากว่าปกตินะครับแล้วก็พี่ต้อจะไม่มี skill ช่างเลยนะครับจะไม่มีพื้นฐานในการขันน็อตไขควงการใช้เครื่องมือต่างๆจะไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องปูพื้นฐานทั้งหมดแม้แต่การจับปากคีบนะครับจับชิ้นส่วนต่างๆการขันไขควงนะครับเป็นเคสที่พิสูจน์ได้เห็นว่าจาก skill ศูนย์เลยนะครับถึงแม้จะไม่มีพื้นฐานในการซ่อมนาฬิกามาก่อนนะครับก็สามารถมาเรียนได้นะครับถึงจะมีความจำที่ไม่ค่อยดีก็สามารถเรียนได้เช่นกันนะครับเพราะว่าการซ่อมนาฬิกานั้นจะฝึกในเรื่องของสมาธินะครับจะเพิ่มสมาธิให้นะครับในการซ่อมนาฬิกานั้นนะครับจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามขั้นตอนนะครับแล้วก็ข้อดีอีกเรื่องก็จะ ช่วยในการลดอัตราการเป็นสมาธิสั้นได้ด้วยนะครับ ในการมาเรียนซ่อมนาฬิกานะครับ นั่นคือข้อดีนะครับ แล้วก็เครื่องแรกที่จะสอนนะครับสำหรับนักเรียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของพี่ต้อนะครับ เราจะเริ่มด้วยเครื่องควอตเบื้องต้นก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นเครื่อง Miyota นะครับ จะเป็นเครื่องที่ทนทานแล้วก็แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใช้กับนาฬิกาแฟชั่นทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นเครื่องครูเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เราจะสอนให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องนะครับ คือจบไปสามารถบอกได้เลยนะครับว่าชิ้นส่วนอันนี้เรียกว่าอะไรนะครับ แล้วก็เคสนี้นะครับก็จะช่วยกันสอน สาม ท่านนะครับ ก็จะมีผมนะครับอาจารย์บอลที่สอนเคสนี้นะครับ แล้วก็พอข้ามไปคอร์ส automatic นะครับ ผมก็ส่งไม้ต่อให้กับอาจารย์ปังนะครับ เพราะว่าอาจารย์ปังนั้นจะเชี่ยวชาญในเรื่องของ automatic มากกว่าผมนะครับ แล้วก็คนที่สามนะครับก็จะเป็นอาจารย์จิวนะครับ ก็จะมา train ให้ในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ เครื่องมือถอดสายต่างๆนะครับ ชนิดต่างๆนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ รวมถึงสอนการใช้ปากคีบ แล้วก็เครื่องมือเบื้องต้นนะครับ อาจารย์จิวจะเป็นผู้สอนทั้งหมดนะครับ แล้วก็พอเข้าวันที่สองนะครับคุณต้อจะมีพัฒนาการในการจับปากคีบ แล้วก็การใช้เครื่องมือที่ดีขึ้นนะครับ จากวันแรกนะครับ ที่มีอาการจับที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ จับเครื่องมือยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ วันที่สองก็จะมี skill ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ชำนาญมากขึ้นนะครับ แล้วก็พอเข้าวันที่สามนะครับ ก็จะเข้าโหมด automatic นะครับ ก็จะสอนเครื่องพื้นฐานของ automatic ก่อนนะครับ ก็จะเป็นเครื่องของประเทศญี่ปุ่นก่อนนะครับ เป็นเครื่องในตระกูล เอ็น เอช นะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะ up skill มาให้เป็นเครื่องที่มีมาตรฐานที่สูงขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเครื่องสวิตช์นะครับ ในคอร์สพื้นฐานนะครับ ก็ต่อด้วยเครื่อง อี ที เอ สองแปดสามหก นะครับ เป็นเครื่องที่ใช้กันทั่วไปในนาฬิกาสวิสนะครับ ในการที่นำมาใช้สอนนักเรียนนะครับ เพื่อจะให้เข้าใจกลไกการทำงานนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องสวิตนะครับ เพื่อจะไปประกอบอาชีพในภายภาคหน้านะครับ เราก็ต้องปูพื้นฐานให้ทั้งหมดนะครับ เราจะสอนให้เข้าใจตั้งแต่วิธีการล้างถอดประกอบชิ้นส่วนนะครับ ทั้งหมดนะครับ หรือที่เรียกกันว่า overhaul นะครับ แล้วก็จะสอนให้เข้าใจชิ้นส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบควอตหรือระบบ automatic นะครับ ในคอร์สเบื้องต้นนะครับ ในคอร์สพื้นฐาน แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจที่จะมาเรียนซ่อมนาฬิกากับทางศูนย์ฝึกอบรมช่างซ่อมนาฬิกาที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมดิฟาย ขีด วอช ดอท คอม นะครับ หรือสามารถมาสมัครเรียนที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ พิกัดร้านอยู่ถนนยานนาวาตัดใหม่พระรามสาม เราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันนะครับ พร้อมด้วยคลิปบริการ service รวมถึงคลิปบริการติดฟิล์มนาฬิกาทุกแบรนด์นะครับ ฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ